สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก ธันวาถึง สิบห้า มกราคม อยากจะรู้ว่าดวงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีธนู จะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นบ้าง เรามาติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ ในช่วงครึ่งปีหลังตำแหน่งดาวพฤหัสหรือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนู มาอยู่ในเรือนชะตาของตนเอง หรืออยู่ในบ้านของตนเอง นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวเอง ในเมื่อกลับมาอยู่แล้วในครึ่งปีหลังจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูจะ active หรือ action หรือทำในสิ่งใดก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จ หรือทำแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนเลยทีเดียว เพราะตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณให้คุณ แล้วก็ตำแหน่งของดาวพฤหัสนี้หมายถึงในเรื่องของพันธุ ซึ่งแปลว่าญาติ แปลว่าเรื่องทรัพย์สิน แปลว่าเรื่องของความมั่นคงในชีวิต ฉะนั้นโอกาสที่ คุณเองจะต้อง active หรือทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงครึ่งปีหลังจะมีโอกาสสำเร็จ ถ้าคุณอยากจะซื้อบ้าน อยากจะซื้อที่ อยากจะปลูกบ้าน อยากจะซื้อคอนโด หรืออยากจะซื้อรถสักคันหนึ่งผมเชื่อว่าในปีนี้คุณมีโอกาสที่จะได้หลังใหม่ ได้สิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน เพราะถือว่าตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณเนี่ยให้คุณ หรือในช่วงครึ่งปีหลังนี้ <coughs> ตัวของคุณเองกับคนในครอบครัว หรือคนในเครือญาติก็จะมีความแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้น โอกาสที่คุณกับคนในครอบครัวเครือญาติจะต้องเจอเจอกันบ่อย หรือจะต้องมีโอกาสได้สัมพันธ์กัน ได้เกี่ยวข้องกันไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นความแน่นแฟ้นของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของเนื้องานเป็นอย่างไรบ้าง ผมดูว่าตำแหน่งของดวงการงานของคุณเนี่ยให้ผลดีต่อตัวของคุณด้วย ฉะนั้นถ้าคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงระยะเวลานี้ ถือว่างานของคุณสามารถประสบความสำเร็จ หรือสามารถทำงานได้ดีเลยทีเดียว มันอาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างแต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหาแต่อย่างใด คนที่กินเงินเดือนหรือรับเงินเดือนหรือทำงานเอกชนต่างๆเนี่ยโอกาสที่คุณจะ เอ่อ ได้งานมากหรือทำงานได้อย่าง เอ่อ ยั่งยืนและก็ยาวนาน โดยที่ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือจะต้องโดนไล่ออก หรือต้องออกจากงานโดยทันทีทันใด ผมว่าในชั่วโมงนี้ชาวลัคนาราศีธนู ถือว่าดวงการงานของคุณยังโอเคอยู่ แต่อย่างน้อยก็จนถึงสิ้นปีแหละ ผมว่าดวงการงานของคุณน่าจะยังดี หรือน่าจะทำงานได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียวนะครับ แต่เนื้องานของคุณอาจจะยุ่งยุ่งหน่อย หรืออาจจะมีมากหน่อย คือมันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมเท่านั้นเอง แต่พอพ้น เอ่อ เดือนสิงหาไปแล้วเข้าสู่กันยาจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ย เอ่อ เรื่องการงานของคุณก็ไม่น่าจะมีเรื่องที่จะต้องเกิดความกังวลหรือเกิดความซีเรียสแต่ประการใดนะครับ แต่ถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในช่วง สอง เดือนนี้ก็คือเดือนกรกฎาคมกับเดือนสิงหาเนี่ยคุณอาจจะต้อง active หรือ action มากหน่อยนะครับ ช่วงเดือน กันยาอาจจะ drop หน่อย แต่พอเข้าสู่ในช่วงเดือนตุลาจนถึงสิ้นปีเนี่ยผมว่างานของคุณเนี่ยจะมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับ ถือว่าคนที่ทำธุรกิจตอนนี้แนวทางและก็สัญญาณจากภาครัฐเนี่ยมันเริ่มจะโอเคแล้ว เริ่มเปิดอย่างน้อยก็ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นคนทำธุรกิจส่วนตัวตอนนี้เอ่อเหมือนเริ่มต้นนับหนึ่งนับสองกันใหม่ แต่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ บางคนอาจจะเปลี่ยนอาชีพใหม่เลย บางคนอาจจะทำธุรกิจใหม่ๆเลย ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการเรียนรู้นะครับ พอถึงจังหวะ timing ดังกล่าวที่ผมกล่าวไว้เนี่ยเอ่อมันจะทำให้คุณเนี่ยโอกาสที่จะไปต่อหรือโอกาสที่ทำแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จตามเป้าหมายอย่างที่คุณคาดคิดไว้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีธนูนี่ดีเยี่ยมเลย เพราะตำแหน่งของดาวเสาร์เนี่ยทับตัวของคุณด้วย แล้วก็ทับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ด้วย ตำแหน่งการทับเนี่ยมาอยู่ในบ้านของคุณ นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะหาเงินหรือได้เงินมา แต่ก็ต้องแลกกับการที่คุณจะต้องเหนื่อยหน่อย จะต้อง active หรือจะต้องลงมือลงไม้ในการทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้ามันเป็นเรื่องงาน เรื่องอาชีพ เรื่องธุรกิจของคุณ คุณก็จะต้อง active มากหน่อยนะครับ อาจจะต้องให้เวลากับมัน ความเหนื่อยของคุณ ลงเวลาลงแรงของคุณเนี่ย มันจะได้รับผลตอบแทนที่มากมายมหาศาลเลยทีเดียว ฉะนั้นตำแหน่งการเงินผมไม่ค่อยห่วง ไม่ค่อยกังวลใจแต่ประการใด แต่สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวคุณเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคือ เวลาคุณมีเงิน <coughs> เวลาคุณมีทรัพย์แล้วเนี่ย ต้องระวังเลยนะครับ คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง หรือญาติพี่น้องของคุณเนี่ยก็จะต้องมาขอ พึ่งพาอาศัย หรือขอความช่วยเหลือในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องทรัพย์สิน หรือในการช่วยเหลืออื่นๆ คุณก็ต้องดูความเหมาะสม หรือดูจังหวะและก็โอกาส และก็ดูว่าคุณจะช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหน หรือถ้าจะไม่ช่วยก็ต้องมีเหตุผลมากพอ เพราะตำแหน่งของดาวที่มันมาทับในตัวคุณเนี่ยมันมาจากคนรอบข้างด้วย แล้วมันเอาปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์สินมาให้คุณปวดหัวด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นคุณก็ต้องดูเป็นลายๆดูเป็นเคสๆไป ฉะนั้นการเงินผมไม่ห่วง แต่ต้องรู้จักวิธีในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะครับ ก็ดูยังไงก็แล้วแต่ก็พอพ้นปีหน้าไปแล้วเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสที่จะทำอะไรก็แล้วแต่การเงินของคุณน่าจะดี หรือน่าจะคล่องตัวมากกว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ตอนนี้คุณก็ยังพอที่จะหมุนหรือพอที่จะหาได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูเนี่ยตำแหน่งของดาวราหูเล็งลัคนาของคุณ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มันก็อาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนหรืออาจจะไม่ค่อยสวีทไม่ค่อยอ่อนหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นะครับ แต่ปัญหานี้มันจะพ้นไปแล้วหลังจากเข้าสู่ในช่วงสิบกันยาเป็นต้นไป หลังจากพ้นสิบกันยาเป็นต้นไปเนี่ยปัญหาเรื่องความรักของคนที่มีครอบครัวเนี่ยจะหยุดลงหรือจะดีขึ้นเป็นลำดับ ผมก็เชื่อว่ามันเหลือระยะเวลาไม่ถึงสองเดือน โอกาสที่ความสำเร็จหรือความรักความผูกพันที่คุณมีอยู่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาน่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ ฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือว่า ยังอยู่ในช่วงที่ยังมีโอกาสที่จะมีปัญหาความคิดความเห็นความขัดแย้งหรือความไม่ลงรอยกันบ้าง แต่ถ้าคุณนิ่งเฉยเงียบโดยที่ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำไม่ต้องไปมีข้อโต้แย้งไม่ต้องมีเรื่องมีราวอะไร ผมว่าพอหลังจากเข้าสู่หลังวันที่สิบกันยาไปแล้วเนี่ยปัญหาในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยน่าจะจบลงและทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเป็นลำดับ แต่ถ้าคนที่เอ่อเป็นคนโสดนะครับแต่ถ้าช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะมีตัวเลือกเข้ามาใหม่ๆเยอะแยะมากมาย ผมว่ามันอยู่ในช่วงของ final ของการเลือกของคุณและมันมีโอกาสที่คุณจะต้องได้เริ่มต้นหรือลงเอยกับใครบางคนอย่างแน่นอน ถ้าคุณได้ศึกษานิสัยใจคอกันมาในระดับหนึ่งแล้ว ผมเชื่อว่าคนนี้คือคนที่คุณจะเลือกที่จะอยู่หรือจะใช้ชีวิตร่วมกันในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนโสดถือว่าอีก นิดเดียวนะครับ คุณกาดอาจจะได้ลงเอยหรือคุณอาจจะได้เป็นฝั่งเป็นฝากับคนที่คุณตัดสินใจเลือก หรือคนที่คุณตัดสินใจที่จะอยู่แต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวเป็น ครอบครัวเดียวกันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ และผมมั่นใจว่าอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง ตำแหน่งโชคลาภก็ยังให้คุณสำหรับตัวของคุณ โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป ตำแหน่งโชคลาภตกในเรือนชะตาของคุณ ที่เป็นเรือนชะตาที่ดี ฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภมาจากเรื่องของความรัก คุณอาจจะ เอ่อ มีคู่มีแฟนนะครับ อาจจะได้เงินจากอาจจะได้ทรัพย์จากแฟน หรือแฟนซื้อของสำคัญสำคัญ หรือให้ของมีค่าสำหรับตัวของคุณก็ได้ หรือคุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงานแต่งการกันเป็นเรื่องเป็นราว คุณอาจจะได้เงินค่าสินสอด หรือเงินได้จากค่าทำกิจกรรมในเรื่องของการแต่งงานนะครับ ในเรื่องของค่าซองต่างๆ อาจจะได้เงินหรือได้ทรัพย์ในช่วงเวลานี้ก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการขายทรัพย์สิน หรือการซื้อทรัพย์สิน คุณอาจจะขายทรัพย์สิน แล้วเอาทรัพย์สินหรือเอาเงินที่ได้ไปซื้อทรัพย์สินเพิ่มเติม ก็มีโอกาสที่จะมีความเป็นไปได้ หรือสิ่งสำคัญคือคุณอาจจะมีโอกาสที่จะเสี่ยงโชค แล้วได้โชคได้ลาภ เพราะตำแหน่งของดาวราหูเนี่ยยังเล็งลัคนาของคุณจนถึงวันที่ สิบ กันยายน ฉะนั้นในช่วง สอง เดือนเศษนี้ โอกาสที่คุณจะมีเรื่องของโชคลาภความสำเร็จจากการเสี่ยงจากคนรักคนเสน่หา หรือจากญาติผู้ใหญ่หรือจากคนที่เอ็นดูเรานะครับ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงใดของครึ่งปีหลังนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพผมไม่ค่อยเป็นห่วง สักเท่าไหร่ก็ยังโอเค ยังแข็งแรงอยู่ แต่สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณก็คือต้องระมัดระวังสุขภาพของคุณพ่อ หรือญาติผู้ใหญ่คุณแม่ก็ได้นะครับ คุณพ่อหรือคุณแม่ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาที่เราเคารพรักที่เราเอ่อยังมีท่านอยู่เนี่ยในช่วงก่อนสิ้นปีนี้อาจจะมีโอกาสที่ญาติผู้ใหญ่จะล้มป่วย จะเจ็บป่วย จะมีเคราะห์ หรือจะเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ถ้าเอ่อมีคนเฒ่าคนแก่คนชราอยู่ในบ้านก็ต้องคอยดูแลคอยสอดส่องอยู่ตลอดเวลา เวลาเกิดปัญหาเกิดขึ้นก็จะได้ส่งถึงมือหมอได้ทันท่วงทีนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้ก็พอจะเป็นไกด์ไลน์ให้กับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูเอาไว้เป็นพื้นฐานในการดูในการใช้ชีวิตได้อย่างรอบคอบนะครับ ที่สำคัญถ้าคุณอยากจะรู้อยากจะเจาะลึกในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตา ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษาหารือกับผมได้ โดยโทรมาที่เบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ลองไปรันย้อนหลังดูนะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองเลยนะครับว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์หรือเอาไปเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องชัดเจนการันตีครับ อย่าลืมนะครับ หลังจากดูคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ